อันนี้นะครับ สวัสดีครับ แตงโมหวานเจี๊ยบนะครับ แตงโมจะพามาชมนะครับ ตรงนี้นะครับ น้ำนะครับ ถนนขาดมาจากบรบือนะครับ เส้นบรบือนะครับ แล้วก็ไหลมานะครับ อันนี้คลองนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นนะครับ ระหว่างนะครับ ว่าเส้นวาปีปทุมนะครับ อันนี้จะไปพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ จะอยู่ตรงคลองตรงนี้ อันนี้ก็เป็นพี่ๆที่หาปลากันนะครับ ดูนะครับ น้ำนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ น้ำทั้งสองฝั่งตรงนี้นะครับ จะท่วมหมดเลยนะครับทุกคน จะท่วมหมดเลยนะครับ แตงโมก็จะพามาถ่ายคลิปนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ตรงนี้นะครับ น้ำจะไหลมาจากตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสะพานนะครับ น้ำจะไหลมาจากตรงสะพานตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สะพานตรงนี้จะเป็นนะครับ ก่อนที่จะเข้านะครับ บ้านแดงนะครับ บ้านแดงนะครับ จังหวัดมหาสารคาม อำเภอวาปีนะครับ ตรงนี้นะครับ บ้านแดงจะอยู่ทางโน้นนะครับ อันนี้นะคะ จะเป็นเส้นนี้นะครับ ต้องติดตามข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับ ว่าน้ำจะท่วมขึ้นถนนตรงนี้ไหมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ยังทรงตัวอยู่นะครับ น้ำฝนก็ยังตกมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคน ฝนก็ยังตกมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคน ตรงนี้นะครับ เป็นทุ่งนานะครับ ของชาวบ้านหมดเลยนะครับ ดูนะครับ น้ำนะครับ ไปทางนู้นนะครับ ทางนู้นนะครับ ต้นยูคาลิปตัสนะครับ เป็นหนองน้ำเลยนะครับ เป็นน้ำทางยาวเลยนะครับ ยาวมาก ยาวไปทางนู้นเลยนะครับ แต่ผมก็จะพามาดูนะครับ พามาชมนะครับ ชาวบ้านก็จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ก็คือพากันมาหาปลานะครับ พากันมาตกปลากันนะอยู่ตรงนี้นะครับดูนะครับ น้ำไหลนะครับ น้ำไหลแรงตลอดนะครับ ตรงนี้นะครับ น้ำไหลแรงตลอดเวลานะครับทุกคนเห็นไหมครับ ปลาก็มานะครับ ตามสายน้ำมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถนนตรงเขื่อนตรงอ่างเก็บน้ำตรงที่ไอ้สะพานขาดถนนขาดนั่นนะครับ ก็จะมาทางตามเรื่อยๆนะครับ ปลาก็เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครหานะครับ ก็ระวังนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำไหลแรงมากนะครับ น้ำไหลแรงมากเด้อนะครับ ทุกคนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห่วงทุกคน ดูนะครับ ตรงนี้ แตงโมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ มวลน้ำนะครับ สระน้ำสายน้ำนะครับ ชมไปพร้อมๆกัน ดูไปพร้อมๆกันนี่แหละครับ จะไหลออกมาจากทางสะพานตรงนี้นะครับ เพราะว่าฝั่งทางตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ท่วมเหมือนกัน แล้วน้ำก็ไหลลงมาจากตรงนี้นะครับ นาชาวบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ นาชาวบ้านนะครับ ก็มีคนหาปลาอยู่ตรงนู้นก็มีนะครับ นาชาวบ้านก็ไปหมดนะครับ ไปกับน้ำหมดเลยครับ ก็จะพามาดู น้ำไหลนะครับ ปลาก็เยอะเหมือนกันนะครับปลาก็เยอะเหมือนกันแตงโมจะพามาดูนะครับพามาชมนะครับนี่นะครับ น้ำนะครับ ใครจะไปรู้นะครับว่าฝนตกมานะครับถนนจะขาดนะครับ น้ำไหลแรงนะครับน้ำไหลแรง อันนี้แตงโมก็ยืนอยู่ข้างบนนะครับ แตงโมก็จะพามาชมบรรยากาศเรื่อยๆ ที่แตงโมถ่ายให้ดูก็คือตรงนู้นนะครับมีแสงธรรมชาติ ทางฝั่งทางนู้นก็เป็นน้ำเหมือนกันนะครับ น้ำนะครับไหลมานะครับไหลมาจากสะพานตรงฝั่งตรงข้ามนะครับไหลทะลุเข้ามาตรงนี้นะครับทุกคน ไหลทะลุเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมวลน้ำนะครับสายน้ำนะครับเดี๋ยวแตงโมจะพาไปดูนะครับบนสะพานอีกรอบนึงนะครับพาไปดูกันครับ จะมีชาวบ้านหาปลาอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับพาไปชมบรรยากาศ มุมกว้างๆยาวๆกันไปเลย นี่นะครับ นี่แหละครับน้ำท่วมนะครับทุกคนน้ำท่วมนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ดีนะครับบ้านหลังนู้นนะครับบ้านหลังนู้นที่อยู่ใกล้ๆนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับยังโชคดีนะครับน้ำยังขึ้นไม่ถึงนะครับ พามาชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ ชมไปพร้อมๆกันนะครับกับมวลน้ำสายน้ำนะครับที่ไหลนะครับ มาตอนนี้ ดูนะครับ ยาวเลยนะครับ นู่นนะครับทางยาวไหลลงไปทางนู้นนะครับชาวบ้าน ก็ได้รับผลกระทบกันนะครับ เยอะเลยนะครับ มันก็มีเสียงกบเสียงเขียดนะครับร้อง แล้วนะครับแต่ยังไม่ค่ำมากนะครับ ดูน้ำนะครับดูน้ำ จะมีเสียงรถนะครับ แต่ถนนนะครับก็วิ่งได้ปกตินะครับถนนวิ่งได้ปกติ นะครับถนนก็วิ่งได้ปกตินะครับหนองน้ำกลางนู้นก็ น้ำเยอะมากนะครับน้ำเยอะมากเหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับตอนนี้ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแตงโมก็จะพามาชม ไม่รู้ว่าถ้าฝนตกมาลงมาอีกนะครับ ไม่รู้ว่านะครับ น้ำนะครับ จะขึ้นมาบนสะพานหรือเปล่านะครับ ทุกคน ทุกคนก็คอยติดตามนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นวาปีนะครับ วาปีปทุมนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ จะไปพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ จังหวัดมหาสารคามเหมือนกันนะครับ น้ำไหลนะครับ น้ำเยอะนะครับ จะมีร้านกุ้งสดอยู่นะครับ ตรงนั้นนะครับ ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ น้ำจะไหลลงไปทางนู้นนะครับ น้ำจะไหลลงไปทางนู้นนะครับ ฝั่งที่เรายืนอยู่นะครับ จากสะพานก็คือฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ อยู่นะครับ น้ำจะไหลลงไปทางนู้นนะครับ ส่วนมาก น้ำก็ขึ้นเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำกำลังจะไหลไปนะครับ พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำกำลังจะไปนะครับ พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ถ้าใครอยู่ในเขตนั้น หรือว่าอยู่ในเขตรอยต่อที่น้ำไหลไปนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำกำลังจะไหลไปทางพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ จังหวัดมหาสารคามเด้อนะครับ ทุกคน นี่ครับ ตอนนี้อัปเดตณวันที่นะครับ ตอนนี้นะครับ ณวันที่นะครับ ตอนนี้นะครับ ณวันที่ 19 นะครับ 19 เดือน 7 2067 นะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ